ใส่ประจำสม่ำเสมอ อย่ายัดเยียด นี่เลยค่ะ เพียงหนึ่งกำนะคะ ใบฉ่ำน้ำ ไม้ผลก็มีผลดก พืชผักสวนครัวที่อยู่รอบๆบ้าน เก็บมาเท่าที่จำเป็น แต่ละวันก็เกินพอแล้วค่ะ ผักปลอดสารพิษ ชีวิตติดดินนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะพาชมไม้ในสวนนะคะ ไปชมกันเลยนะคะ นี่ผลผลิตในสวนนะคะ มีไม่มากค่ะ อย่างละหนึ่งต้นสองต้นค่ะ ก็เก็บมา พอเขาพองหรือเขาสุกเราก็เก็บมานะคะ เก็บมาเท่าที่ต้องการ ก็ได้อย่างละเล็กน้อยก็เพียงพอแล้วนะคะ เดี๋ยวชมไม้ใบสวยก่อนค่ะ เพราะไม้ใบสวยอยู่หน้าบ้านนะคะ เท้าความย้อนเหตุการณ์นิดนึงนะคะ เมื่อวานขณะที่ยาย่ากำลังเล็มกิ่งไม้ในสวนอยู่ ฝนตกขึ้นมายาย่าก็ตั้งใจจะทำงานให้เสร็จนะคะ ตกก็ตกไปหน้าที่ฝนนะคะ หน้าที่เราก็ตัดกิ่งไม้ต่อค่ะ ตอนนี้บริเวณบ้านจึงชุ่มฉ่ำนะคะ ฝนตกให้เกือบทุกวันเลยค่ะ เล็มกิ่งไม้ท่ามกลางสายฝนก็สดชื่นดีค่ะ พอดียาย่าเป็นคนที่ชอบน้ำฝนค่ะ <laughs> ตอนเด็กๆเล่นน้ำฝนเป็นประจำค่ะ ก็เลยติดนิสัยมาจนกระทั่งเลยวัยสาวมาแล้วยังชอบน้ำฝนอยู่อีกนะคะ วันนี้นะคะ รุ่งขึ้นอีกวันค่ะ หลังจากวันฝนตก ยาย่าก็จะเอาปุ๋ยที่ทำไว้นะคะ คือปุ๋ยหมักมูลวัวมาใส่ให้ต้นไม้ค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะใส่ต้นไม้นะคะ เราต้องตรวจดูก่อน โดยเฉพาะไม้กระถางค่ะ หากไม้กระถางของเรามีใบที่เหี่ยว ใบที่เน่าก็ต้องตัดออกหรือดึงออกนะคะ ถือว่าเป็นการตัดแต่งต้นไม้กิ่งไม้ไปด้วยค่ะ เมื่อวานตัดแต่งรอบบ้านแต่ยังไม่เสร็จนะคะ แต่วันนี้ถึงเวลาต้องมาใส่ปุ๋ยให้ไม้กระถาง เนี่ยค่ะ ใบเน่าก็จะมี มีเกือบทุกต้นนะคะ เพราะว่าไม้เขาต้องผลัดใบเหมือนกันนะคะ แต่บางต้นก็ทิ้งใบเร็ว บางต้นก็ทิ้งใบช้า ถ้าเจอเราก็ต้องดึงออกค่ะ ต้นนี้เศรษฐีคู่บัลลังก์ค่ะ ต้นโตสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ อยู่ในกระถางใหญ่นะคะ กระถางใหญ่ประมาณ ยี่สิบ นิ้วค่ะ เศรษฐีคู่บัลลังก์ จากแรกๆเอามาเลี้ยงเพียงหนึ่งต้นนะคะ ตอนนี้ไม้ใบสวยเต็มสวนแล้วค่ะ ก็ต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอนะคะ กอนี้กระถางนี้ต้องใส่หลายๆกรัมแล้วค่ะ เพราะว่าเป็นกระถางใหญ่ ใบแห้งอย่างนี้ดึงออก ต้องดึงออกทันทีนะคะ ที่เราเจอ ถ้าปล่อยไว้นานอาจจะเน่า แล้วจะลุกลามนะคะ เกิดมีเชื้อราก็จะลุกลามไปที่ลำต้น หรือใบอื่นๆได้ค่ะ ช่วงนี้ไม้ใบก็จะมีใบเสียบ่อยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฝนตกนะคะ ช่วงหน้าฝน นี่ค่ะกาบใบที่ติดกับลำต้น ตรวจดูความเรียบร้อยของต้นไม้แล้ว ก็เอาปุ๋ยหมักนะคะ ที่เราเตรียมไว้มาโรยรอบๆโคนต้นนะคะ โดยโรยรอบๆกระถาง รอบๆทรงพุ่ม เวลาโรยต้องระมัดระวังไม่ให้โดนลำต้นค่ะ เพราะไม้เนื้ออ่อน อาจจะเน่าได้นะคะ อะโกลนิมาหรือหรือไม้ใบสวยอื่นๆนะคะ เป็นไม้เนื้ออ่อนหากโรยโดนต้นหรือใบก็ทำให้เกิดอาการเน่าได้ค่ะ ให้โรยรอบๆวงกระถางด้านในนะคะ เพราะรากจะเดินรอบๆวงกระถางค่ะ หากโรยไว้รอบๆวงกระถางด้านใน ไม่โดนลำต้นแน่นอนค่ะ ป้องกันไม่ให้ลำต้นของเราเปื่อยเน่านะคะ หลักชัยขาวค่ะ ใบสีเขียวมีสีขาวแซมประปรายนะคะ ใบสีอ่อนนุ่มมองแล้วเย็นตาค่ะ ลวดลายที่ใบนะคะจะไม่เหมือนกันในแต่ละใบ บางใบก็จะมีแต้มสีเขียวนิดหน่อยที่ปลายใบนะคะ ชื่อว่าหลักชัยขาว ต้นนี้ชื่อสิบกะรัตนะคะ ชื่อเพราะจังเลย ดูสิคะ แผ่นใบบางใบก็มีป้ายแดง ยังกับใครเอาปูนมาทาไว้นะคะ <laughs> บางใบก็ซีกหนึ่งก็เป็นสีหนึ่งนะคะ อีกซีกก็เป็นสีหนึ่งนะคะ เขาเรียกใบฮาร์ฟนะคะ ใบนี้กระดูกสีชมพูค่ะอะโกลนิมาหรือไม้ต่างๆนะคะ เขาก็จะมีความสวยงามของเขาค่ะ คนปลูกเลี้ยงก็มักจะหลงเสน่ห์นะคะ หรือเรียกว่าหลงรักค่ะ วงการที่เข้าแล้วออกยากนะคะ อ่านี้ก็เดี๋ยวใส่ปุ๋ยเหมือนกันนะคะ เวลาใส่ปุ๋ยนี่ยาย่าต้องใส่หมดทั้งสวนเลยค่ะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึง บางครั้งทยอยสองวันนะคะ แต่ต้องต่อเนื่อง ถ้าไม่ต่อเนื่องเราจะลืมนะคะว่าเราใส่ไปถึงไหนแล้วอ่าวันนี้ก็ใส่ให้เพื่อนๆดูบางต้นนะคะ บางต้นก็ใส่ทีหลังค่ะ แต่ต้องใส่แบบต่อเนื่อง หนึ่งวัน สองวัน สามวันก็แล้วแต่นะคะ การใส่ปุ๋ยต้นไม้ต้องสม่ำเสมอนะคะ อย่างเช่นเราใส่ทุกหนึ่งเดือน สามสิบวันใส่ครั้งหนึ่งนะคะ พอถึงเวลาเราก็ต้องใส่ค่ะ ไม่ใช่ว่าเดือนนี้เราไม่ได้ใส่นะคะ เราลืมอ่ะต้นนี้ชื่อลายน้ำทองนะคะอ่ะเดือนนี้เราลืมเราไม่ใส่ แล้วเดือนหน้าเราเบิ้ลเลยค่ะ <laughs> จากเราใส่หนึ่งกำมือเป็นสองกำมือ ถ้าทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะ ต้นไม้ไม่ชอบการยัดเยียดค่ะ ลืมใส่ยังพอทนค่ะ แต่ถ้าใส่เยอะต้นไม้อาจจะช็อกนะคะ ช็อกปุ๋ย เพราะปุ๋ยจะมีความเค็มค่ะ ต้นไม้ก็จะตายได้นะคะ ตายด้วยความรักและหวังดีจากเจ้าของนะคะ หลังจากใส่ปุ๋ยต้องรดน้ำตามทุกครั้งนะคะ รดน้ำให้ต้นไม้ รดน้ำล้างใบ ล้างก้านใบ เพราะเศษปุ๋ยอาจจะติดอยู่ตามก้านใบหรือซอกใบก็ได้นะคะ ตรงนี้เป็นต้นเสน่ห์จันเขียวค่ะ ต้นเสน่ห์จันเขียวใบจะใหญ่กว่าต้นเสน่ห์จันอื่นนะคะ ต้นไม้หลายๆชนิดเลยนะคะ พอได้ปุ๋ยได้น้ำใบเขาจะชุ่มฉ่ำขึ้นมาเลย ย่าย่าจะให้ปุ๋ยคอกหมักเดือนละหนึ่งครั้ง หรือบางครั้งอาจจะเป็นปุ๋ยคอกที่เราตากแห้งสนิทก็ได้ค่ะ สลับกับปุ๋ยละลายช้า เพราะปุ๋ยคอกจะทำให้ดินในกระถางมีเนื้อดินเพิ่มขึ้นมานะคะ แต่ถ้าเราใช้ปุ๋ยละลายช้าอย่างเดียว ทำให้ดินในกระถางแข็ง ดินจะกลบนะคะ เพราะไม่มีเนื้อดิน มีแต่สารอาหารอย่างเดียว ก็ต้องสลับกันค่ะ และระหว่างนั้นเราอาจจะให้เป็นปุ๋ยน้ำซาวข้าว เวลาเราหุงข้าว เก็บน้ำซาวข้าวไว้นะคะ และนำมาฉีดพ่นทางใบ หรือราดรดทางดินลงไปในกระถางเลยก็ได้ค่ะ ไม้ผลก็เหมือนกัน หรือว่าไม้ ไม้พืชผักสวนครัวของเรานะคะ ถ้าเราเห็นต้นไหนโทรมๆ เราก็เอาน้ำซาวข้าวไปราดให้ที่โคนต้นไม้นะคะ ต้นไม้เขาก็จะฟื้นขึ้นมา หลายๆชนิดนะคะ ที่ย่าทำแล้วดีขึ้น ต้นไม้ที่ทำท่าเหมือนจะขาดอาหาร ขาดสารอาหารอะไรนี้นะคะ พอมีน้ำซาวข้าวเราก็ราดให้เขาเป็นพิเศษเลยค่ะ
สุขสมใจปองค่ะ
พืชผักสวนครัวที่เราปลูกไว้แบบพอเลี้ยงชีพค่ะ <laughs> คือปลูกไว้เท่าที่จำเป็นนะคะ ที่จำเป็นต้น ต้นหรือว่าชนิดที่เราชอบทานค่ะ เราก็ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ เขาก็จะเจริญเติบโตเต็มที่ ต้นก็แข็งแรงค่ะ แต่นะทุกๆต้นนะคะ ก็จะมีผลผลิตให้เรา เราก็สามารถเก็บมาทานได้ตลอดเวลาค่ะ มะเขือพวงนี้ขึ้นเองนะคะ คงจะนกแอบมาปลูกไว้ค่ะ เพราะจะมีนกในสวนค่ะ เวลาเรารดน้ำช่วงที่อากาศร้อนๆ นกเขาก็จะมาเล่นน้ำนะคะ แล้วเขาคงปลูกไว้ <laughs> เขาคงถ่ายมูลไว้นะคะ มะเขือพวงก็เลยงอกขึ้นมาค่ะ แต่ก็มีผลผลิตให้เราได้เก็บนะคะ แต่เวลาเก็บระวังหนามค่ะ <laughs> หนามจะเกี่ยวมือเนี่ย เกี่ยวอีกแล้วค่ะเนี่ย เกี่ยวอีกแล้ว พริกก็พอมีค่ะ พอมีแต่ไม่ค่อยสวย พอมีให้เราเอาทำน้ำพริกนะคะ วันไหนอยากทำน้ำพริกก็ไปเก็บมาเลยค่ะ ไม่เก็บมาไว้ในตู้เย็นค่ะ นี้ส้มจี๊ดก็เหมือนกันนะคะ ใส่มูลวัวออกลูกดกค่ะ เท่าที่ย่าย่าสังเกตนะคะ มูลวัวใส่ได้กับไม้ทุกชนิดค่ะ เพราะมูลวัวมีธาตุไนโตรเจนสูงค่ะ ธาตุไนโตรเจนบำรุงลำต้นบำรุงใบนะคะ และก็มีธาตุอื่นๆมาด้วยค่ะ จึงทำให้ต้นไม้ของเรามีผลผลิตได้ทุกๆวันนะคะ มูลวัวเป็นอินทรีย์วัตถุที่มีอยู่ทั่วไปนะคะ เป็นสิ่งที่หาไม่ยาก เพื่อนๆคงใช้กันหลายบ้านแล้วนะคะ ได้ผลเป็นอย่างไรเล่าสู่กันฟังบ้างก็ได้ค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย